มีจริงเนาะ ข้อยยอมเสียเงินให้เจ้า
<laughs> ป๊าด
เป็นหมื่นบาท
แม่นบ่ ป๊าด <laughs> ข้างล่างนี่มีเมืองใต้ดินพร้อม
โอ้ มีแต่ตึกนี่นะ
โอ้ ตึก
เขาตั้งในที่ดินก็ใส่เป็นว่ามีเมืองใต้ดินเนาะ ตกใจนะ
ตกใจบ่
บ้านเมืองเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะ
<laughs> ส่ำนี้ยังตกใจ เจ้าไปเห็นข้างล่างนี่ เจ้าสิตกใจกว่านี้อีก บ่าวบอล
ยอมรับในประเทศไทยเขาเฮ็ดได้ นี่ก็โทรทัศน์จอใหญ่ๆ นี่
<laughs> มีจอใหญ่ๆ โอ้ย ข้างบนมีจอ ข้างล่างมีจออีก ข้างล่างนั่นก็มีอีกจอใต้ดิน
คนข้ามได้เลยเนาะ
แม่น เวลาข้ามนี่
คนย่างขวางนี่เนาะ
แม่น เพิ่นจะมีไฟให้คนย่างข้าม ไฟเขียวคือคนย่างข้ามได้ รถก็สิหยุดได้บาดนี้
ใช่
เห็นบ่ นั่นๆ เพิ่นขึ้นมาแต่ไสเจ้าว่านั่น โอ้ย ลุงขึ้นมา คันแม่นบ้านเฮานี่ก็สิว่า ลุงขึ้นมาคือปวกนี่ ลุงขึ้นมาแต่รูนั่นๆๆๆ
มันก็มีฮูข้างล่าง
<laughs> โอ้ย เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้โห มีฮูขึ้นมาเลยโห
บ่แม่นเขามีฮ้านค้า
ป๊าด มีจำเมืองใต้ดินมาได้น่ะ
บ่แม่นมีฮ้านค้าน้อยๆ นะ หั้นซื่อๆ บ่
ป๊า มีรถไฟพร้อม
ว้าย มีรถไฟพุ้น
แม่น มีรถไฟ ไป ลงไปเบิ่งนำกัน โอ้โห หลั่งขึ้นมาแล้ว
ถ่ายไว้เผื่อว่าไปเว้าเขาบ่ได้คลิปยัง ให้ยังลงก็ลงไปแล้วเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยกอโศกนะครับ จุดนี้ที่ว่าเจริญมากๆ นะครับ ถึงกับนะครับ แยกนี้นะครับพี่ๆ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองไทยนะครับ จุดนี้ไม่เสียหายอะไร ฝรั่งยังยืนงงเลยนะครับ พี่ๆ แทบไม่เชื่อสายตานะครับ ตึกสูงใหญ่นะครับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ที่นี่เหมือนปกติ เหมือนปกตินะครับ พี่ๆ ป๊าด แต่ประเทศไทยแข็งแรงนะครับ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆ นะครับ แยกอโศกยังคงสวยงามแล้วก็งดงามเหมือนเดิมนะครับ ไทยแลนด์วันนี้สุดสวยนะครับ คนเดินยังเยอะ ชาวต่างชาติมาเห็นนะครับ พี่ๆ ยืนอึ้งเลยนะครับ ความสวยงามนะครับ ตกตะลึงแทบไม่เชื่อสายตาว่าประเทศไทยนะครับ จะมีแบบนี้นะครับ แผ่นดินไหวก็ทำอะไรไทยไม่ได้นะครับ เมืองไทยยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ บ่าวกิแหล่งก็บ่มาคนเดียวนะครับ มากับน้องมาจากประเทศลาวนะครับ มาจากฝั่งลาว เพิ่น อยากมาพิสูจน์ความจริงนะครับ ว่าย่านนี่ว่าคนไทยทำเมืองใต้ดินหรือว่าซ่อนอุโมงค์ไว้ใต้ดินจริงบ่นะครับ สบายดี สบายดี
ดีเนาะ
ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตถามชื่ออะไรเจ้า
ชื่อพร
อ๋อ ชื่อพร เชื่อบ่บ่าวพรว่าจุดนี้นะครับ คนไทยสามารถซ่อนเมืองไว้ใต้ดินตรงนี้ ข้างล่างนี่
มีแท้บ่
มี <laughs> นี่แหละ ข้างล่างนี่
จั่งใดเห็นแต่ทาง
ป๊าดเด้อ
มีแต่ราง
มีแต่รถ บัดนี้เนาะ อยาก
เป็นว่ามีจริงเนาะ ข้อยยอมเสียเงินให้เจ้า
<laughs> ป๊าด
<laughs>
แม่นบ่ ป๊าด
มี
ข้างล่างนี่มีเมืองใต้ดินพร้อม
โอ้ มีแต่ตึกนี่นะ
โอ้ ตึก
เขาตั้งในที่ดินก็ใส่เป็นว่ามีเมืองใต้ดินเนาะ
มีทั้งรถไฟ มีทั้งเมืองใต้ดินอยู่ตรงนี้ มีจริง มีจริง
ขนาดนั้นเลยบ่
ไป เราจะพาไปเบิ่ง บุกพิสูจน์ความจริงมื้อนี้ เบิ่ง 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 บ่าวพร รถถนนบ้านเพิ่น ป๊าดเด้อ ห้าหกเลนข้างหนึ่งไหน ข้างหนึ่งตั้งห้าหกเลน เจ้ามาเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลนฝั่งนี่ บ้านเฮาบ่ค่อยมีเลยเนาะแบบนี้
มีแต่ถนนสอง
สองเลน
เอิ้นหยัง แล่นรถแล่นสวนไปสวน
เพิ่นบ่ได้ตีเส้นซ้ำเนาะ เพิ่นบ่ได้ตีเส้น แต่ว่าอยาก
อยู่ไทยนี่ก็ตกใจนะ
ตกใจบ่
บ้านเมืองเพิ่นสร้างแบบใดเนาะ
ส่ำนี้ยังตกใจ เจ้าไปเห็นข้างล่างนี่ เจ้าสิตกใจกว่านี้อีก บ่าวพร
ยอมรับในประเทศไทยเขาเฮ็ดได้ ที่เพิ่นโทรทัศน์จอใหญ่ๆ นี่เนาะ
มีจอใหญ่ๆ โอ้ย ข้างบนมีจอ ข้างล่างมีจออีก ข้างล่างนั่นก็มีอีกจอใต้ดิน
คนข้ามได้เลยเนาะ
แม่น เวลาข้ามนี่
คนย่างขวางนี่เนาะ
แม่น เพิ่นจะมีไฟให้คนย่างข้าม ไฟเขียวคือคนย่างข้ามได้ รถก็สิหยุดได้บัดนี้ รถก็สิหยุดได้ แม่น มาตรฐาน รถก็สิหยุด หยุดแล้วก็เป็นระเบียบพร้อม
โอ้ บ้านมีกฎระเบียบดีเลยเนาะ
แม่น กฎระเบียบแล้วก็ระเบียบวินัยในการ
เขาบ่สนใจว่าไฟแดงตายก็บ้านเขามาตั้ง
<laughs>
อันนี้บ่ได้แล้วนี่มันมีลายไฟเนาะ
แม่น แม่น
เขามาตรฐานสูง
แม่น มาตรฐานสูงอีหลี
เบิ่งทางเนาะ เขาแต้มรูปแต้มนั่นอันนี้ให้ละเอียด
แม่น
เบิดทุกอย่างเนาะ ลายๆ ลีๆ เพิ่นสิบอกเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ตามเบิ่งเนาะ
แม่น เวลาแผ่นดินไหวนี่ ตึกสูงๆ นี่ รองรับแผ่นดินไหวพร้อมเลยนี่ บ่เป็นหยัง แผ่นดินไหวเกิดขึ้น 2-3 วันที่ผ่านมานี่ เห็นบ่ คิดว่าข้างล่างนั่นมีเมืองใต้ดินอีก แผ่นดินไหวบ่เป็นหยังอีก บ่เกิดหยังขึ้น ข้างล่างคนยังใช้ได้สบาย
วิศวกรเก่งเนาะ
โอ้ วิศวกรเก่ง ไปเบิ่งนำกันข้างล่าง
ไปเบิ่ง ข้อยก็อยากเห็นคือกัน
ไปทางนี้ บ่าวพร ไปทางนี้ แม่น ไปทางนี้ละ เบิ่ง บ่ได้ว่าแต่เฮาที่อยากเห็นนะครับ ต่างชาติมาเพิ่นก็ยังเบิ่งได้บ่าวพร
ฝรั่งยัง
แม่น ชาวต่างชาติมาเห็นเพิ่นก็ยังเบิ่ง จุดนี้ ถือว่า
แตกต่างกันได
เจริญจริงๆ โอ้ย ลงไปข้างล่างเจ้าสิตกตะลึงกว่านี้ ข้างบนยังขนาดนี้แล้ว เบิ่งชาวต่างชาติ บ่าวพร ชาวต่างชาติมาเห็นนี่ ขนาดเพิ่นมาเห็นเพิ่นยังยืนถ่ายรูปเลย นี่ นี่ นี่
โอ้ ยังบ่ได้เห็นทาง
นี่ นี่ โอ้ย ทางนี้บ่าวพร คนย่าง
คนยังขวางได้นะ เขาเฮ็ดระบบเขาเฮ็ดดีเลยเนาะ
เออ ดีอีหลี ดีอีหลี จุดนี้ เบิ่ง ข้ามทางแบบสบาย
มีจอโทรทัศน์เต็ม
<laughs> พื้นนี่กะเหลื่อมมุงๆ บ่าวพรเอ้ย ขนาดบ่อนคนเดิน
คือมันเงาคักแท้นี่
แม่น
มีคนกวาด
เงาเหลื่อมมาก
มีคนถูบ่
เจ้าเบิ่ง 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 มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ นี่ บ่าวพร นี่ นี่
ไส
เห็นบ่ นั่น นั่น เพิ่นขึ้นมาแต่ไสเจ้าว่านั่น โอ้ย ลุงขึ้นมา คันแม่นบ้านเฮานี่ก็สิว่า ลุงขึ้นมาคือปวกนี่ ลุงขึ้นมาแต่รูนั่น นั่น นั่น นั่น
คือมีรูข้างล่าง
<laughs> โอ้ย เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้โห มีฮูขึ้นมาเลยโห
แม่นเขามีฮ้านค้า
ปาดเด้อ มีจำเมืองใต้ดินมาได้น่ะ
บ่แม่นมีฮ้านค้าน้อยๆ นะ หันไปซื้อบ่
ปา มีรถไฟพร้อม
โอ้ย มีรถไฟพุ้น
แม่น มีรถไฟ ไป ลงไปเบิ่งนำกัน โอ้โห หลั่งขึ้นมาแล้ว อุ้ย ให้กว่า ว่าแม่นบุญผะเหวดพุ้นแหละ คนหลาย กับบ้านเฮานี่ งานบุญจั่งสิคนหลายแบบนี้ แม่นบ่
ที่ผมบ่ถึงงานบุญคนย่างเต็มอยู่เนาะ
เออ <laughs> สิว่าบุญผะเหวดพุ้นล่ะ อันนี้วันธรรมดานี่ เอาพรมาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ ปาดเด้อ
คนย่างขึ้นมาหลายที่แม่ควัน
ไป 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 อันนี้บันไดธรรมดา อยากให้เจ้าเห็นความเจริญนี่ เอาแบบบันไดไฟฟ้า
บันไดไฟฟ้าบ่
แม่น เออ มันบันไดธรรมดา นี่ เจ้ามาเบิ่ง เจ้ามาเบิ่งนี่ บันไดไฟฟ้า ชิดฝั่งนี้ ชิดฝั่งนี้ เออ ชิดฝั่งนี้ แม่น เออ ต้องชิดฝั่งนี้
บ่เคยลงเนาะ
<laughs> บ่เคยลงเหรอ <laughs> ระวังตกเด้อ
คนหลาย
บ่ เห็นบ่ โอ้ย บ่าวพร
บ่ดังยันคนบ่ตกใจเนาะ
แม่น เว้าเบาๆ เพราะว่าคนมันหลาย
ใจคนไทยคนเนาะ เอาที่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้า
แม่น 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 นี่ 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 โอ้ ต่อแถวลงแบบนี้เลยได้นี่
ฝั่งนี้บ่
เออ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
จักเนาะ ลงชนเขา
<laughs> ป๊าด แต่เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ ขึ้นมาคือเป็นรูลงไปเลย บ้านเฮาก็สิเห็นแต่รูกะปู รูกบ
เคยแต่ไปขุดกบขุดเขียดแล้วบ่เคย
แม่น เห็นบ่นี่ นี่ บ่าวพร นี่แหละเมืองใต้ดิน จุดนี้ เย็น เย็นอีก มีแอร์
โอ้
อันนี้ยังบ่ได้มีเท่านี้เด้บ่าวพร ข้างล่างนี่ยังเป็นชั้นใต้ดินอีก อันนี้ชั้นแรก เจ้าเบิ่งคน มานี่ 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 สิตันทางเพิ่น มาทางนี้ เห็นบ่ ป๊าดเด้อ บ่าวพร คน เบิ่ง ว่าแต่แม่นขึ้นมาแต่ไสเจ้าว่า โห
ย่างวุ่นๆ มาเนาะ
แม่น ย่างวุ่นๆ เลย โอ้ ขาวๆ ขาวๆ นั่นบ่ อันนั้นคือ กล้องวงจรปิด เพื่อความปลอดภัย แม่น มีหมด มีหมดซุบ่อน
อันนี้ได้สามที่เขาย่างเข้า เขาก็ย่างเข้าห้อง
อ๋อ <laughs> อันนั้นมันบ่อนสแกนหาอาวุธ หรือว่าอุปกรณ์ที่แบบนำมีดนำหยังเข้ามาล่ะ เพิ่นบ่ให้เอาเข้า
ความปลอดภัยแบบนี้บ่
แม่น เพื่อความปลอดภัยในสถานที่ นั่นๆ ย่างออกมาจากหั่นเป็นรูออกมา เห็นบ่
เอาเขาย่างมาใช้ทางฝั่งนี้
อันนั้นมันเป็นร้านค้าหรือว่าเป็นเมืองใต้ดินได้เนี่ยฮะ ไป ย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งอันนั้นอีก นี่
มีเนาะ
มี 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 นี่
ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเนาะ
โอ้ย นี่ นี่ นี่
ทางลงบ่นี่ก็
อ๋อ มีลิฟต์อีก ลิฟต์ลงไปรถไฟฟ้า มันสิมีชั้นลงไปอีก แม่น เป็นลิฟต์ลงเลย บ่อยากใช้บันได มันก็บอกเวลาปิดเปิด 6 โมงหา 21 นี่ ลิฟต์โดยสาร แม่น อ๋อ แม่น สำหรับผู้เฒ่า ผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ แล้วก็คนท้อง คนพิการ เย็น <laughs> หนาว เย็นซื่อๆ เบิ่ง ตรงนี้ นี่ โอ้โห นี่ บ่าวพร ขนาดใต้ดินนะ คนไทยเพิ่นจะบ่มองข้าม บ่มองข้ามความปลอดภัย จะมีถังดับเพลิง เวลาเกิดไฟไหม้ จะดับ ใช้ตัวนี้แบบดับแบบรอรถดับเพลิงได้
ระบบความปลอดภัยเขาเนาะ
แม่น ระบบความปลอดภัยถือว่ามีทุกจุดอีกได๋ล่ะ บ่ได้มีแต่จุดเดียว ไปเบิ่งข้างหน้านี่ ตรงนี้ถ้าเฮามากลางวันเขาสิเปิดเป็นร้าน เป็นร้านขายของ เป็นเมือง เปรียบเสมือนเมืองละนี่ <laughs> มานั่งกินข้าวได้สบาย
เย็นคักขนาดเนาะ
เย็น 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 เย็นคักอีหลี
โอ้ นอนอยู่นี่ก็ได้เย็นคัก
เพิ่นเริ่มปิดร้านแล้ว สงสัยเฮามาดึกมื้อนี้
ปิดร้าน โอ้ มื้อหน้าสิมาเบิ่งเนาะ
แม่น มาเบิ่งโลดนี่ โอ้ย
คักเลย
แบบนี้อยากให้พ่ออยากให้แม่เฮามาเห็นเนาะ ความเจริญแบบอยู่ใต้ดินก็มีเมืองหั้นน่
ะ เห็นถือว่าบุญหลายเด้
แม่น บ้านเฮาบ่มีแบบนี้ อยากให้เพิ่นเห็น นั่น เบิ่งร้าน โอ้ หรูหรา หรูหรา มินิมาร์ท มินิมาร์ทก็มีนี่ เห็นบ่ ข้างล่าง
ขายของ
นี่ร้านขายของนี่ มีร้านตัดผมอยู่ตรงนี้ โอ้ บ่าวพรเด้
โหละ 50 บาทบ่นี่
มันน่าจะหัวละ 100 200 200
โอ้โห 200
แม่น มันติดแอร์เด้ เห็นบ่ ดับเพลิงมีอีกแล้วนี่ ย่างมาแป๊บเดียว เห็นบ่ มีอีกแล้ว โอ้ แม่น
ข้างบนก็มีกระจก
<laughs> สวยงาม สวยงาม อลังการเลยเจ้าเบิ่งนี่ <laughs> ทหารตำรวจ สีลวดลาย ลายมือ เบิ่ง
โอ้ ตู้นี่ซั่น ตู้กดน้ำ ตู้หยัง
อันนี้บ่ อันนี้ก็บ่รู้คือกัน <laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้วางของไว้ เคสแม่นบ่
โอ้ มีห้องน้ำ
ห้องน้ำก็มี เข้าได้ นี่ เจ้าเบิ่ง ส่ำเมืองใต้ดินเลยล่ะ สะอาด สะอาด เรื่องความสะอาดนี่ บ่มองข้ามอีหลีได๋นี่ บ่าวพร บ่าวพร นี่เจ้าเบิ่ง ใช้จ่ายเมืองไทย สะดวกสบาย มีเบิด ตู้ ATM กดเงิน โอ้ สแกนบัตร
ถังขยะคือมา
คัก ถังขยะนี่เพิ่นสิถิ่มขยะให้เป็นระเบียบนี่ วางไว้ถิ่มเป็นระเบียบนี่ ขยะชิ้นหนึ่งไม่มีเลย
โอ้ กระดงกระดาษโอ้
ถังดับเพลิง มีอีกแล้ว มีทุกจุด มีทุกจุดอีหลี ไป ย่างไปข้างหน้า อันนี้เดี๋ยวจะพาลงไปอีกชั้นหนึ่งอีก แบบมีเรื่อยๆนะบ่าวพร ยังสามชั้นพู้นวันนี้ แม่น
ลงไปได้ ย่าน
<laughs> ย่านขึ้นบ่ได้บ่
ย่าน
ย่านขึ้นบ่ได้บ่ นี่ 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 ลงไปนี่ได้นี่
ลงไปนี่นำ
แม่น ลงไปนี่ได้ เห็นบ่นี่ บันไดเลย บันไดไฟฟ้าบ่าวพร
ลงเบิ่งบ่
<laughs> ลงไปเลย บ่ต้องย่าน แม่น บันไดไฟฟ้าเลย บ่าวพร บ่าวพร มาฝั่งนี้ เออ บันไดไฟฟ้าเลยนี่ นี่ อลังการ ลงมาบ่อนนี้มีบ่อนบัตร ATM อีก สำหรับจ่ายตั๋วรถไฟ แม่น สายรถของเพิ่น ไผสิไปไสก็ได้
เฮาอยู่ไสนะตอนนี้
ตอนนี้เฮาอยู่สุขุมวิท
ฮะ
สุขุมวิท ข้างเทิงเป็นอโศก
ไปสุขุมวิท เฮาอยู่ไส
MRT สุขุมวิท มันอยู่ที่สีฟ้าเนาะ นี่ นี่ สีฟ้า มันจะ BL บางไผ่ สนามชัย นี่ นี่ เลื่อนมาตามนี่ นี่ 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 ลุมพินี คลองเตย
เฮาอยู่ไส
ศูนย์ประชุม นี่ สุขุมวิท นี่ คุณอยู่ที่นี่
แล้วเฮาสิไปหมอชิตเด้อ สินั่งไสไปไสบัดนี้
เฮาก็ต้องนั่งจากนี่ขึ้นมานี่ นี่ นี่
อ๋อ ต้องไปขึ้นต่อข้างบนอีก
บ่ นี่ ได้เลย ขึ้นข้างบนก็ได้ ขึ้นข้างบนก็ได้ นั่งข้างล่างเลยก็ได้ ไปหมอชิต
คนละสายกันแม่นบ่
บ่แม่น นี่สายเดียว บ่นี่ เจ้าสิไปสุขุมวิทนี่ เจ้าสิมาหมอชิตบ่นี่ ห้วยขวาง สุทธิสาร นี่ พหลโยธิน บางซื่อ นี่ กำแพงเพชร
ก็ไกลแท้นี่
นี่ มันไปไสเลยนี่
หลงทางแล้ว โอ้ บ่แม่น
ลาดพร้าวเด้ นี่ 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 จตุจักรนี่เด้ เฮาลงจตุจักรนี่ เขาเอิ้นว่าจตุจักร
อยู่นี่เนาะ
แม่น นี่ นี่ ขึ้นมาจตุจักร ถ้าเจ้าสิไปสายสีนี่ ตืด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  ชิดลม สยาม มันก็ไปพ้อกันอีกนี่ ตัวนี้เขาจะเอิ้นหมอชิต
บ่ไปดอก แผ่นดินไหว เขาบ่กล้า
<laughs> อย่าเบิ่งแผ่นดินไหว บ่เป็นหยังในข้างล่างนี่ ยังมีอีกชั้นล่าง เจ้ามาส่องเบิ่งนี่ นี่ <laughs> นี่ เจ้ามาส่องเบิ่งนี่ ยังมีลงไปอีกบ่าวพรนั่น รถไฟ รถไฟอยู่พู้น โอ้ย
ข้างล่างนี่ว่ามีคนนั่งสบายคักเลย
<laughs> มี เชื่อแล้วบ่ว่านี่ ทางล่างมีใต้ดิน มีเมืองใต้ดินพร้อม คือเฮาย่างลงมาเมื่อกี้ ฮะ แม่น ลงไปรอรถบ่อนหั้น ซื้อตั๋วแล้วก็ลงไปรอได้ เบิ่งคนบ่าวพร ยังหลั่งไหลลงมาพู้น โอ้ย เขาเจ้าบ่ได้ย้านเลยสิว่าแผ่นดินหวกแผ่นดินไหว เพราะว่า เพิ่นมีระบบความปลอดภัย เพิ่นสร้างมากันแผ่นดินไหว เชื่อแล้วบ่บาดนี้ว่าข้างล่าง โอ้ เจริญแฮงอีหลี เจ้าว่าเฮ็ดได้แนวใด
เสียเงินเด้
<laughs> เฮ็ดแนวใด อยากให้พี่น้องทางบ้านเฮาเห็นอยู่บ่แบบนี้
อยากให้เห็นแล้ว
บางคนบอกว่าบ่เชื่อเด้ว่ามีเมืองใต้ดินนี่
ก็เพราะอันพวกไอ้มุดถ้ำจั่งเว้าว่าบ่มีหั่นบ่มีนี่ เขา
แม่น
ผู้เฒ่า
อันนี้คือเป็นอีกแค่จุดหนึ่ง ยังมีอีกหลายๆ จุดที่เพิ่นทำใต้ดิน
มีทั่วกรุงเทพฯ ว่าซั่น ขนาดนั้นเลยบ่
แม่น ขนาดนั้น เอา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็พาเพื่อนหรือว่าน้องจากฝั่งลาวนะครับ มาชม
บ่เคยเห็น
มาบุกพิสูจน์ เพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นบ่เคยเบิ่งว่าจุดนี้ประเทศไทยสามารถซ่อนเมืองไว้ใต้ดินนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ บ่าวกิแหล่งได้ แล้วก็ฝาก ถ้าเจ้าเฮ็ดช่องแม่นบ่ เฮ็ดช่องคือกันนะ
หาก็เฮ็ด แต่ยังไปไสบ่เป็น
อ๋อ ยังไปไสบ่เป็น ยังบ่เคยเห็นหลาย ก็อยากให้กำลังใจบ่าวหยังก็ บ่าวพร พรพาเที่ยว ช่องยูทูบ
พาเที่ยว แม่น
ก็ไปติดตามให้กำลังใจช่องเพิ่นได้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ท้ายคลิปนี้พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ